เฮ็ดจังซี่มันแซ่บนี่ ฉ่ำๆไปเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วง บ่ได้ใส่แต่กะทิ รสหวาน สวัสดีค่ะมาพบกับนุ้ยพาแซ่บอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้ช่องนุ้ยพาแซ่บสิพามากิน ตำป่าหมูยอค่ะพี่น้อง เมนูตำอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ ก็คืออยากแต่ส้มตำเนาะพี่น้องเนาะก็ใส่หัวหอยใส่บักทั่ว ใส่หมูยอล่ะค่ะ ใส่เม็ด กระถินนะจ๊ะเม็ดผักเกษตรน้ำนะจ๊ะ ผักกาดมากกว่าสิมี ถ้าตะวันอ่อนแล้วก็ นี่จ้ะสลัด อันถ้าสิมาตบท้ายด้วยนี่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะทุเรียนจ้า <laughs> ทุเรียนบางเล็บหน่อยดูเล็บหน่อยคือเป็นสั่น ก็จะมีข้าวอันม่วงใบโบกนะพี่น้อง ม่วงใบโบกบ้านเฮาน่ะจ้ะม่วงน้อย มาจ้ะ กินกันเลยเอ้า กินกันเลยจ้ะ ขนมจีนจ้า เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เอาขนมจีนมื้อนึง ขนมเส้นบ้านเฮา ขนมเส้นเหนียวนุ่มเฮา ไว้ทางนี้ก็ได้ มาพี่น้องมาแบบที่นี่ กินข้าวนำกัน ตำบักหุ่ง สมเสื่อมสมจำอยู่พี่น้อง เจ้านี่ตำสม บักนาว เปรี้ยวๆเลย สะเทียนที่ตำเป็นรสเข้มๆเป็นรสนัวๆนัวปลาร้า บัดที่มันออกเปรี้ยวไหมพี่น้อง มื้อนี้ มีทุเรียนนำเด้อพี่น้อง ทุเรียน ปกติหนุ่ยบ่เป็นคนบ่มักทุเรียนเด้ แต่ว่าหนุ่ยไปเยี่ยมชมบ้านพี่น้องแล้วช่องใดก็กินแต่ทุเรียนแหมพี่น้อง โอ้ยเป็นตาแซ่บคือหยังก็เลย สิลองเบิ่ง เห็นแต่พวก ทุเรียน อยู่บ้าน พี่สาวกับแม่กินแต่กี้โอ้ยเหม็น บ่กินดิพี่น้อง พี่สาวกับแม่กิน เหม็นเหม็น บ่รู้ว่ามันสิเป็น แซ่บเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาลองเบิ่งจ้ะจักอัน จักพูลองเบิ่ง จักพูหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองพูหนึ่ง เดี๋ยวซิมลองเบิ่ง พอดีย่าไปตลาด ย่าเลยซื้อมาฝากไหมจ้ะ ก็เลย เดี๋ยวกินลองมึงจ้ะ แล้วมันแซ่บบ่ เผ็ดเผ็ดดีพี่น้อง ตำบักหุ่ง กินน้ำใดก็แซ่บพี่น้อง แต่ว่ากินกับหมู่สิแซ่บกว่านี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กินผู้เดียวก็แซ่บ เพราะว่าหิว <laughs> กินตอนหิวเด้อพี่น้องเด้อ กินหยังก็แซ่บเบิดจ้ะ พี่น้องได้ยินเสียงอันสองแสบบ่พี่น้อง กำลังกวนกันอยู่จ้ะเดี๋ยวนี้ บ่เบิดดอกพี่น้อง ก็ใช้ซ้ำเนี่ยจ้ะเผ็ด ใส่เครื่องมาหลายๆด้วยพี่น้องเด้อมันสิแซ่บ พอเขากินเขาตำแบบแพงเครื่องเสีย บ่แซ่บเด้พี่น้อง แต่เครื่อง แต่บ่เคี่ยวพี่น้องนะ เผ็ดแห้ง น้ำก็พี่น้อง เผ็ดแห้งจ้ะ นี่จ้ะ แก้เผ็ดด้วยบักม่วงใบโบกนะพี่น้อง วิธีกินเด้อค่ะ พอปาดเอาหัวมันออกเนาะ แต่บัดที่นี่เขาก็เอาอันในมันออกเขามาใส่แล้วก็เนียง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 พี่น้องเอ้ย บางคนนี่ บางคนเพิ่นสิเอาเนี่ย ซ้อนตากินเสียนี่ เป็นบ่พี่น้อง แต่ว่า ซ้อนตากินแบบนี้มันบ่แซ่บเด้พี่น้องเด้อ เฮ็ดจังซี่มันแซ่บนี่ ฉ่ำๆไปเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วง บ่ได้ใส่แต่กะทิ รสหวาน บักม่วงมันหวานเนาะพี่น้อง นานี่นาบักม่วงพร้อม ม่วงหลายหลาย สุดยอดเลยมื้อนี้ เอ้า ใส่เขาไว้หล่นก็สิอืดๆจังหน่อย บักม่วงหน่อยพี่น้อง กินเข้าไปมันเสียใจฮะ ฟังมา แซ่บแห้งพี่น้อง เนี่ยที่เด็ดเฮาถึงคิวตัวนี้แล้วเนี่ย อันนี้มันจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะพี่น้องนะเนี่ยเดี๋ยวจะมาซีมเบิ่งนะคะนี่ กินยังสิอ่ะกินได้อยู่พี่น้องนี่มันจะบ่เหม็น ผู้ลางคนสิว่าหอมเนาะเนี่ยคันมันเป็นกรอบนอกนุ่มในจังซี่ มันจะกินได้ มันบ่เหม็นแห้ง แต่ว่าผู้ลางคนก็มักอันแบบสุกเนาะเลยเอามากินกับข้าวเหนียวนะ นี่ว่าแบบนี้มันจะแซ่บกว่านี่เนาะ แบบนี้มันจะแซ่บกว่าบ่พี่น้องนี่นี่ <laughs> แซ่บด้วยพี่น้อง เด็กน้อยบ่กินนี่จ้ะนี่ลูกบ่กินจ้ะ ลูกว่ามันเหม็นค่ะ พอดีเลยพี่น้องนะ ก็แซ่บเด้พี่น้อง ตะกี้อะ ว่าแต่มันเหม็นมันเหม็นว่าซั่น แม่ซื้อมามีแต่พี่สาวกับแม่กินเนาะเจ้าของบ่กินเจ้าของว่ามันเหม็น เนี่ย มันเหม็นมันก็แซ่บของเพิ่น <laughs> ที่บ่กินตะกี้แม่นหยังก็ ที่บ่กินตะกี้น่ะ มันเป็นกลิ่นเหม็นเนาะพี่น้อง เจ้าของ ท้องเจ้าของคลอดลูกมีลูกน้อยบัดทีนี้ คือกินทุเรียนก็บ่ได้ เหม็นปวดหัวเลยพี่น้องก็บ่กินอ่ะ ตอนนี้ลูกใหญ่แล้วก็เลยลองเบิ่ง ก็โอเค กินได้ก็แซ่บคือพี่น้องว่าแหละจ้ะ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆเด้อจ้า ไม่ฝากกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้นุ้ยเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปจ้าคลิปนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า